สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผมยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ
พ่นกันสนิมเลือกร้านไม่ดีอาจมีงานเข้า คุณสมบัติหลักของน้ำยาพ่นกันสนิม ป้องกันความชื้น การพ่นน้ำยากันสนิมจะช่วยให้น้ำยาไปเคลือบตัวถังในส่วนที่เราพ่น เพื่อไม่ให้ความชื้นเข้าไปสัมผัสทำให้เกิดสนิมได้ และน้ำยาพ่นกันสนิมบางชนิด บางประเภทก็สามารถกันเสียงได้ด้วยในระดับหนึ่งครับ แต่รถที่ผลิตขึ้นในปัจจุบันจะมีการพ่นกันสนิมมาจากโรงงานแล้วถ้าแบบนี้นะครับเราจะพ่นน้ำยากันสนิมกันอีกทำไม ก็เพราะน้ำยาที่พ่นมามันอาจจะมีกระเทาะหลุดล่อนจากการใช้งานได้ โดยเฉพาะบริเวณใต้ท้องรถที่อาจจะถูกขูดขีดด้วยหินกรวดต่างๆ เหตุนี้นะครับเราจึงต้องมีการตรวจและพ่นกันสนิมเพิ่มเติมเป็นระยะเหมือนการดูแลรถส่วนอื่นๆครับ เมื่อมาถึงขั้นตอนนี้เราไม่สามารถทำเองได้แล้วคงต้องพึ่งช่างทำให้ตรงจุดนี้ละครับที่บางทีอาจเกิดปัญหาขึ้น ปัญหาไม่ได้เกิดจากน้ำยาหรอกนะครับแต่มาจากช่างที่พ่นขาดความรู้ความเข้าใจและการระมัดระวังที่ดีพอต่างหากครับ ก่อนอื่นนะครับต้องอธิบายคุณสมบัติของน้ำยากันสนิมก่อนว่าน้ำยาเหล่านี้มีส่วนผสมของปิโตรเคมีในเกรดแอสฟัลต์หรือยางมะตอย ซึ่งจะยึดเกาะและกันความชื้นได้ดีแต่ตัวปิโตรเคมีนั้นเป็นอันตรายกับยางต่างๆของรถเพราะจะกัดทำลายยางและวัสดุที่มีส่วนผสมยางต่างๆซึ่งถ้าช่างไม่มีความรู้พ่นกลบหมดหรือไม่เอาใจใส่จะปิดส่วนที่เป็นยางหลังพ่นกันสนิม รถคุณมีปัญหาแน่ๆครับเพราะยางส่วนต่างๆเช่นยางหุ้มเพลา ยางลูกหมากยางหุ้มโช้คจะเปื่อยหมดครับ และอีกส่วนที่ต้องระวังในรถรุ่นใหม่ๆนะครับซึ่งมีเซ็นเซอร์ควบคุมต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดเช่น เซ็นเซอร์ ABS Speed Sensor เซ็นเซอร์ท่อไอเสีย พวกนี้ห้ามให้น้ำยาไปโดนเด็ดขาดละอองก็ห้ามนะครับ แต่ช่างที่ไม่รู้แกก็จะพ่นหมดเลยนะครับแบบนี้พังหมดเลยครับ ท่อยางต่างๆใส่น้ำมันเบรกสายน้ำมัน power ท่อยางน้ำหม้อน้ำท่อน้ำยาแอร์พวกนี้ก็มีส่วนผสมของยางนะครับ และรถบางรุ่นจะมีรูระบายน้ำใต้ท้องรถกรณีขับรถลุยน้ำท่วมมา ก็ห้ามพ่นทับไปเพราะเวลาน้ำเข้ามันจะไม่ระบายออกมาครับ หรือลูกยางที่อุดไว้ใต้ท้องรถก็ต้องระวังนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับร้านพ่นกันสนิมที่เป็นมืออาชีพจริงๆเขาจะมีผังโครงรถมากางดูเลยว่ารูและลูกยางต่างๆตรงไหนที่ห้ามพ่นนะครับจากที่กล่าวมานะครับจะเห็นว่าการพ่นกันสนิมไม่ใช่สักแต่เอาน้ำยามาฉีดฉีดฉีดแล้วก็จบนะครับ มีข้อต้องระมัดระวังมากมายควรเลือกใช้บริการจากร้านที่ได้มาตรฐานและมีความชำนาญจะดีกว่าครับ เพราะถ้าเสี่ยงเลือกร้านที่เอาเด็กฝึกงานมาทำให้เราคงต้องลุ้นแล้วครับว่างานจะเข้ารถคุณหรือเปล่า เพิ่มเติมนะครับผม บริเวณที่ควรจะพ่นซึ่งมักจะเกิดสนิมได้ง่ายสุดก็คือขอบซุ้มล้อด้านใน แต่ช่างที่ไม่เชี่ยวชาญนะครับมักจะไม่ได้พ่นมาให้ ยังไงเราก็คงต้องสังเกตจุดนี้เพิ่มเติมกันด้วยนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างผมเรื่องราวในวันนี้หวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเรามาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ